สวัสดีค่ะ วันนี้ Play Chill จะพาเพื่อนๆไปกินบุฟเฟ่อาหารไทยกัน ที่ร้าน 82 Concept Cafe ที่นี่มีเมนูอาหารไทยให้ทานเพียบเลยล่ะค่ะ ในราคา แปดร้อยห้าสิบห้า บาท ไปดูกันว่าจะทานอะไรได้บ้าง กินบุฟเฟ่งบไม่บาน กินได้แบบจุกๆเลยค่ะ จองบุฟเฟ่ล่วงหน้าผ่านแอป Hungry Hub เท่านั้นนะคะ ที่นี่ค่ะเขาให้เรารับประทานเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมงเต็มค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโซนคาเฟ่ให้เรากินกาแฟและถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สามารถสำรองที่นั่งได้ผ่านแอป Hungry Hub ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สมัครและจองผ่านแอปเป็นครั้งแรก สามารถใส่โค้ดส่วนลดได้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ เริ่มต้นที่เมนูทานเล่นค่ะ แหนมเอ็นข้อไก่ทอดค่ะ ทอดกับกรอบเลย คู่กับพริกขี้หนูสวนนะคะ พร้อมกับเครื่องเคียงค่ะ ที่มีทั้งหอมซอยค่ะ มะนาวซอย ขิงซอยนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนมาด้วย กินพร้อมกับซอสนะคะ สูตรเด็ดเลย ข้อไก่มาแบบกรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ท่านจะจิ้มกับซอสนะคะ ที่เขาให้มาด้วยนะคะ น่าจะอร่อย ตัวเอ็นข้อไก่มีความกรอบกรึบมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นอาหารที่ทานเล่นก่อนที่อาหารหลักจะมาเลยนะคะ ความเปรี้ยวของแหนมเอ็นข้อไก่ก็กำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวกินแหนมกับเครื่องเคียงด้วยก็จะอร่อย ไม่ว่าจะเป็นมะนาวขิงนะคะ หรือว่าหอมซอยก็เข้ากันมากๆเลยละค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมอีกสักคำหนึ่งดีกว่านะคะ พร้อมกับใส่น้ำจิ้มลงไปด้วยค่ะ ที่เป็นซอสสูตรพิเศษของเขาเลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ กินใส่เยอะๆเลยแบบนี้เลยนะคะ กรึบกรอบค่ะ อร่อยมากเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ เยี่ยมไปเลย เมนูทานเล่นเมนูที่สองนะคะ เป็นเมนูลาบหมูคั่วกระทะค่ะ มาพร้อมกับแตงกวาแล้วก็เป็นพริกแห้งนะคะ ที่ทอดมากรอบๆเลย เมนูนี้นะคะ ขอบอกนิดนึงค่ะ แซ่บซีดรสจัดจ้าน สำหรับเพื่อนๆค่ะที่ไม่ทานเผ็ดหรือว่าน้องๆหนูๆที่มากันเป็นครอบครัวนะคะ เมนูนี้เป็นข้อสังเกตไว้นิดนึงค่ะ รสชาติจะเผ็ดนะคะ เครื่องเคียงเขามาแบบแน่นตุมๆมากเลยนะคะ มาพร้อมกับโหระพานะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดทอดด้วยค่ะ กินเข้าไปแล้วค่ะ หอมข้าวคั่วตีขึ้นมาเลย แล้วก็กินแหนมไปกับแตงกวานะคะ จะอร่อยจะลดความเผ็ดของรสชาติอาหารได้ค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ เมนูนี้ตันชอบมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบกินเผ็ดนะคะ ก็สามารถแหนมกับพริกแห้งที่ทอดมากับกรอบได้เลยนะคะ จัดจ้านมากเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ กินเข้าไปแล้วก็หิวข้าวเลยทีเดียวค่ะทุกคน แตงกวาเขามากรอบๆแล้วก็สดๆเลยนะคะ หมูไม่คาวเลย วัตถุดิบทำได้ดีมากๆเลยค่ะ เมนูถัดมาค่ะ เป็นเมนูพิเศษนะคะ เมื่อแพ็กเกจที่เราซื้อผ่านแอป Hungry Hub เราก็จะสามารถเลือกเมนูพิเศษได้หนึ่งเมนูต่อท่านนะคะ ซึ่งวันนี้แตงก็เลือกได้สองเมนู เพราะว่าตาลมาด้วยกันสองคนนะคะ เนื้อเซอร์รอยย่างกับข้าวคั่วค่ะ เป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ ย่างมากำลังพอดีเลยนะคะ ความหนาของเนื้อและสีของเนื้อ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆเลย จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านเอง แต่ตาลขอจิ้มกับซอสจิ้มแจ่วก่อนเลยนะคะ เนื้อมีความนุ่มมากเลย ไม่ได้ถึงขั้นละลายในปากนะคะ แต่พอกัดเข้าไปในปากแล้วมันขาดเลยค่ะ ความนุ่มของเนื้อกำลังดี และไฟที่ย่างมาก็กำลังพอดีค่ะ เนื้อไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ไม่คาวด้วย กินคู่กับแตงกวาอร่อยมากค่ะทุกคน กลิ่นข้าวคั่วหอมมากค่ะ และเขาก็ให้เรากินกับซอสจิ้มแจ่วด้วยนะคะ ซึ่งมันเข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ ความแซ่บของตัวน้ำจิ้มนะคะ และบวกกับเนื้อนะคะ ที่ดูสีเขาสิคะ แดงๆกำลังดีเลยค่ะ จิ้มไปกับน้ำจิ้มนะคะ แบบฉ่ำๆเลยนะ มันทำให้เราฟินมากเลยค่ะ เมนูพรีเมียมอีกหนึ่งเมนูที่ตาลได้เลือกมาในวันนี้ค่ะ เป็นขาหมูเยอรมันค่ะ ทอดกับกรอบเลย เสิร์ฟคู่กับส้มตำไทยนะคะ พร้อมกับเครื่องเคียงมาให้เราได้เลือกกินกันด้วยละค่ะ ดูจากภายนอก ขาหมูเขาดูกรอบนอกแล้วก็ด้านในดูนุ่มฟูมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูดีกว่านะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตัวขาหมูนะคะ เขาทอดมาอย่างพิถีพิถันเลยหนังมีความกรอบกรึบ และส่วนด้านในนะคะ ก็มีความนุ่มยุ่ยกำลังดีเลยค่ะ กินคู่กับส้มตำนะคะ เพื่อที่จะแก้เลี่ยน ด้วยความเป็นส้มตำไทยที่มีรสชาติกลางๆนะคะ เสิร์ฟมาคู่กันนะคะ ทำให้เข้ากันอย่างดีเลยแหละค่ะ เมนูนี้นะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เด็ดของทางร้านเลยล่ะค่ะ ด้วยขาหมูที่เขาเคี่ยวมาอย่างดีเลย พอลงกระทะทอดกับกรอบอะค่ะ ก็จะทำให้เนื้อในเขามีความอร่อยนะคะ แล้วก็มีความนุ่มมากเลยค่ะ พักเบรกกันด้วยเครื่องดื่มบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้ค่ะตาเลือกเป็นน้ำเบอร์รี่แคนดี้และเสาวรสโซดาค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีกาแฟเย็นต่างๆนานานะคะ แล้วก็มีน้ำอัดลมให้เราเลือกด้วยค่ะ เบอร์รี่แคนดี้สีสวย เดี๋ยวลองชิมดูดีกว่าว่ารสชาติจะสดชื่นเหมือนกับสีในแก้วนี้หรือเปล่านะคะ ด้านบนก็มีเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็มีเลมอนฝานมาด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีสะระแหน่หอมๆค่ะ ประดับมาที่แก้วด้วย สดชื่นตื่นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับแก้วนี้นะคะ ความเปรี้ยวของเชอร์รี่นะคะทำให้เราตื่นค่ะ สดชื่นแล้วก็ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของโซดาเข้าไปด้วยนะคะ ดีงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมอีกแก้วนึงค่ะ เป็นเสาวรสโซดาค่ะ เมนูนี้นะคะ เราต้องคนๆก่อนนะคะ เพื่อให้เสาวรสนะคะ กับโซดาเข้ากันค่ะ เขาก็ตกแต่งมาด้วยใบสะระแหน่เหมือนกันเลยค่ะ ความสดชื่นไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ กินแล้วตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลย เมนูถัดมานะคะ เป็นเมนูแกงส้มปลากระพงทอดค่ะ ไม่ค่อยเคยได้ยินเลยสำหรับปลากระพงทอดนะคะ ในนี้ค่ะปลากระพงมาแบบเยอะมากเลยนะคะ เขาทอดมาให้แบบเต็มๆชามเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีผักต่างๆนานาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแครอท บรอกโคลี กะหล่ำดอก รสชาตินะคะ เปรี้ยวน้ำหวานตาม รสไม่จัดจ้านจนเกินไป แต่วัตถุดิบเขากับเครื่องเทศเขาเข้มข้น เวลาชิมเข้าไปนะคะ ตัวผักค่ะมีความนุ่มดีมากเลย เขาทำมาอย่างดีเลย และส่วนตัวปลาค่ะ ก็ไม่ได้เหนียวเละนะคะ มีความ นุ่มค่ะ แล้วก็ทอดมาแล้วลงไปในน้ำนะคะ เขาก็จะไม่ได้กรอบมากนะ แต่ว่าพอเข้ากันกับแกงส้มแล้วรสชาติเขากำลังดีเลยค่ะ จะกินเปล่าๆนะคะ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็อร่อยดีค่ะสำหรับที่นี่นะคะ เป็นเมนูอาหารไทย รสชาติอาหารกำลังดีเลยค่ะ ทานได้รสชาติไม่ได้เผ็ดจัดจ้านนะคะ แต่ว่าทุกอย่างกลมกล่อมเข้ากันกำลังดีเลยทีเดียว ร้านนี้ขอแนะนำเลยค่ะ และจานอาหารของเขาก็เป็นขนาด A-la-carte เลย แต่เราทานกันในราคาบุฟเฟ่ต์ไม่ต้องกลัวงบบานเลยล่ะค่ะ กินได้แบบไม่อั้นจุกๆเลย แต่ว่าต้องทานให้หมดนะคะ ไม่งั้นค่ะ เราจะต้องถูกปรับในราคาอาหาร ราคา A-la-carte ค่ะ เมนูต่อมาค่ะ เป็นแกงกะทิกันบ้างดีกว่านะคะ แกงเขียวหวานเนื้อลายค่ะ เต็มปากเต็มคำมากๆเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ยกมาเสิร์ฟแบบกำลังร้อนๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ เห็นแกงเขียวหวานนึกถึงอะไรเอ่ย นึกถึงขนมจีนกันใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้ค่ะตาไม่ได้สั่งขนมจีนนะ ตาลมีสั่งหมี่ผัดชะอมมา เดี๋ยวตาลจะกินกับเมนูนี้ดีกว่าค่ะ เนื้อลายเขามาแบบนุ่มมากเลยนะคะ ไม่ได้นุ่มขนาดละลายในปากนะคะ แต่พอเรากินเข้าไปอะค่ะ กัดก็ขาดเลย ความนุ่มของเนื้อเข้ากัน นอกจากนี้ยังใส่มะเขือใส่เลือดเข้ามาด้วยนะคะ รสชาติเขากลมกล่อมกำลังดี ไม่มันจนเลี่ยนเกินไปนะคะ ตาลกินกับหมี่กระเฉดนะคะ ที่สั่งมาแล้วนะคะ มันเข้ากันมากเลย เข้ากันเหมือนกับเรากินกับเส้นขนมจีนเลยนะคะ แต่ด้วยแป้งของเส้นหมี่อะค่ะ เขาจะหนึบกว่า แล้วก็มีความแน่นกว่า เวลากินเข้าไปก็ทำให้อร่อยค่ะ ลงตัวมากๆเลยนะ นี่นะคะ เป็นหมี่ผัดชะอมที่ตาลบอกเมื่อสักครู่นี้ มากุ้งตัวโตๆเลย พร้อมกับกากหมูกรอบๆนะคะ ให้เราได้กินแบบอร่อยเลย นี่ค่ะ แต่ตาลนะ จะกินกับ แกงเขียวหวานอย่างที่ตาลได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เส้นเขานะคะ มีความหนึบแล้วก็นุ่มกำลังดีเลย อันนี้มาเสิร์ฟสักพักหนึ่งแล้วเส้นก็ยังไม่เหนียวเลยนะคะ ด้วยความที่เขาทำได้พอดิบพอดี แล้วก็รสชาติไม่เค็มนะคะ เมื่อกินกับแกงเขียวหวานก็เข้ากันค่ะ และเมนูนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานเผ็ด หรือว่าน้องๆหนูๆที่เป็นเด็กๆค่ะ ก็สามารถทานได้เลย รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลยค่ะ ด้วยความที่เขาหอมเครื่องเทศนะคะ หอมผัก ก็ทำให้กินเข้ากันได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับเมนูถัดมานะคะ เพื่อนๆที่ชอบความแซ่บความซีดพลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับยำมะม่วงหมูกรอบ หมูกรอบมาแบบกรอบกรุบ ราดมากับเครื่องยำต่างๆนานา เข้ากันตัดเลี่ยนได้อย่างดี สำหรับตานะคะ ชอบเมนูนี้มากเลย เพราะว่าของเขาตัดเลี่ยนได้ดี ก็แซ่บซีดอย่างที่ตาลชอบเลย มีความเปรี้ยวนำนะคะ แล้วรสชาติก็กลมกล่อมไม่ใช่เปรี้ยวโดดเลยนะคือกำลังดีเลยค่ะ เรียกว่ารสชาติกลมกล่อมค่ะ มะม่วงนะคะ เขามาแบบกรอบๆเลย เฉาะมาเป็นชิ้นๆกำลังดีเลยค่ะ ใส่พริกสดเข้ามานะคะ หอมซอย และน้ำยำสูตรเด็ดของทางร้านที่เข้มข้นมาก ทำให้เรากินเข้าไปแล้วก็แซ่บนัวดีเลยค่ะ และเมนูถัดมาค่ะ ชื่อว่ายำทะเลทอดซอสไข่เค็ม ตาลไม่เคยได้ยินเมนูนี้เลยนะคะ เขาเอาสัตว์ทะเลต่างๆนะคะ มาทอด ใส่น้ำยำแล้วก็ใส่ซอสไข่เค็มลงไปด้วย เพื่อนๆคะ ทำให้อาหารจานนี้นะ เขามีความละมุน เพราะว่ามีซอสไข่เค็มมาเบรกความเปรี้ยวของน้ำยำเอาไว้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆที่อยากกินยำ แต่ว่าไม่ได้ชอบความเปรี้ยวซีดมากนะคะ จานเนี้ยตาลขอแนะนำเลยค่ะ ไอเดียดีมากเลย เอายำกับซอสไข่เค็มมาผสมรวมกัน และทำยังไงนะให้เขาเข้ากันกลมกล่อมอย่างดีเลย ทะเลทอดต่างๆที่ใส่เข้ามานะคะ มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกค่ะ กุ้งตัวโตๆ ให้เราได้เลือกกินอย่างจุใจไปเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้รสชาติดี ไอเดียดี เลิศเลยจ้า ส่วนของหวานจะไม่ได้อยู่ในเซตนี้นะคะ จะแยกขายต่างหากไปอยู่ที่โซนคาเฟ่ ซึ่งเดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันค่ะ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศทางร้านและความประทับใจค่ะ บรรยากาศที่ร้านนะคะ เป็นที่นั่งแบบสบายๆ เหมาะกับการมาเป็นเพื่อน เป็นแก๊ง เป็นคู่รัก หรือว่าเป็นครอบครัวก็ได้เลยค่ะ สถานที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็โต๊ะก็ใหญ่ วางอาหารได้อย่างดีเลยละค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่ก็เปิดเพลง คลอคลอให้เราทานข้าวไปด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะน้องพนักงานก็คอยมาดูแลเราตลอดเลย เวลาที่เราทานเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเก็บ และนอกจากนี้ค่ะ รสชาติอาหารที่อร่อย แล้วก็ยังมีโซนคาเฟ่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เราก็สามารถซื้อกาแฟค่ะกับขนมหวานได้จากตรงนี้เลย ซึ่งวันนี้เองค่ะ แต่ก็ซื้อเป็นเมนูกาแฟส้มนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นอเมริกาโน่ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ อย่างที่ตาลบอกไว้นะคะ เขาก็มีขนมหวานนะคะ ให้เราได้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเค้กต่างๆนานานะคะ ให้เราได้เลือกกินเลย บลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ หรือว่าจะเป็นครัวซองต่างๆ ก็มีให้เราได้เลือกค่ะ และนอกจากนี้ที่นี่นะคะ ถ่ายรูปสวยมากเลย เพราะว่าเขาจัดร้านได้อย่างน่ารัก สไตล์ขาวๆ มินิมอล มินิมอลค่ะ ให้สาวๆนะคะ ลงรูปอัพโซเชียลได้อย่างรัวๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมที่ตาลได้นำมาฝากค่ะ วิธีการเดินทางนะคะ รถไฟฟ้ามาไม่ถึงนะคะ รถเมล์มาไม่ถึง เราจะต้องขับรถมานะคะ หรือว่านั่งรถแท็กซี่มาเท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ และก็อยู่เลยเซ็นทรัลวิลเลจมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ สถานที่สวยถ่ายรูปสวย อยู่ใกล้เซ็นทรัลอยู่ใกล้สนามบิน ถ้าหากเพื่อนๆได้ผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้กันนะคะ ส่วนรายละเอียดตาลจะแปะไว้ที่ใต้ description ให้เพื่อนๆด้วยค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ